โลกออนไลน์มีผลต่อชีวิตของใครหลาย ๆ คนมากกว่าที่คุณคิด หยุดรังแกกันบนโลกโซเชียล
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นเรื่อง Thank you for sharing เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่องนี้ย้อนหลัง สามารถรับชมผ่านทางช่อง YouTube เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ผมขอเรียกเธอว่าหมวยแล้วกันนะครับ ซึ่งหมวยนั้นเธอก็มานั่งดูรุ่นพี่คนหนึ่งที่กำลังเล่นบาสอยู่ เธอคนนี้มีชื่อว่าจุก ซึ่งจุกนั้นเป็นดาวเด่นประจำโรงเรียน เพราะเธอเป็นตัวแทนของโรงเรียนที่จะไปแข่งบาส แล้วก็มีคนติดตามเธอในโลกโซเชียลมากมาย เป็นที่รู้จักในโรงเรียน ซึ่งขณะนั้นที่หมวยกำลังดูจุกซ้อมบาสอยู่นั้น เพื่อนของเธอก็มานั่งข้างๆ ซึ่งผมขอเรียกเธอคนนี้ว่าเผือกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเธอนั้นมีนิสัยชอบเผือกมากๆ ซึ่งเผือกก็เข้ามาคุยกับหมวย และบอกกับหมวยว่า เธออยากขอดูคลิปลับในโทรศัพท์ของหมวย ซึ่งหมวยนั้นก็ถามว่าจะดูจริงๆหรอ เธอก็บอกว่าเธอนั้นอยากดูจริงๆ เธอจึงถามหมวยไปว่าหมวยนั้นไปถ่ายมาได้ยังไง หมวยจึงบอกว่าเธอนั้นไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายหรอก และหมวยก็เปิดคลิปวิดีโอในโทรศัพท์ของเธอให้กับเผือกได้ดู ซึ่งคลิปวิดีโอนั้นเป็นคลิปของจุกนั่นเอง ซึ่งเป็นคลิปที่ถูกแอบถ่ายผ่านพุ่มไม้โดยที่ตัวของจุกนั้นไม่รู้ ซึ่งขณะนั้นเป็นในตอนที่จุกกำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ แต่เธอนั้นไม่รู้ตัว เพราะเธอนั้นคิดว่าไม่มีใครเห็น เธอจึงนำมือของตัวเองนั้น ไปแคะขี้มูกของเธอ ซึ่งลักษณะขี้มูกของเธอนั้น มันก็ยืดติดมือของเธอ แต่ยิ่งไปกว่านั้น จุกได้นำขี้มูกที่เธอแคะออกมา ใส่เข้าปากตัวเองไป แล้วก็มองซ้ายมองขวาว่าใครนั้นเห็นหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่รอดพ้นสายตาของหมวยไปได้ เพราะหมวยได้ถ่ายคลิปวิดีโอมาเรียบร้อย เมื่อเผือกได้เห็น เผือกจึงบอกว่ากินไปได้ยังไงอะแล้วก็ถามหมวยไปว่าหมวยนี่ก็สรรหาไปถ่ายมาได้เนาะ หมวยก็บอกว่าเธอนั้นไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายหรอก แต่ว่าไอ้เต้ยเพื่อนของเธอเป็นคนบอกให้ถ่ายเก็บไว้ หลังจากนั้นเผือกจึงบอกให้หมวยแชร์ลงกลุ่มไปเลย ทุกคนจะได้เห็น หมวยจึงถามว่าจะดีหรอ เผือกจึงบอกว่าแล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ ยังไงพวกมันทุกคนก็ต้องมาขอดูจากหมวยอยู่ดี ซึ่งหมวยเธอก็ไม่ยอมแชร์ ซึ่งหมวยนั้นก็นั่งนิ่ง และคิดในใจว่าเพื่อนของเธอคนนี้นี่มันเผือกจริง ๆ เลยนะ ชอบเผือกเรื่องชาวบ้านไปทั่ว ซึ่งเมื่อหมวยนิ่งไปสักพัก เผือกจึงบอกกับหมวยไปว่า จะยังไง จะลีลาเพื่ออะไรเนี่ย พอสักทีได้ปะ ยังไงพวกมันก็ต้องมาขอดูจากมึงทีละคนอยู่แล้ว มึงจะไม่รำคาญพวกมันแย่หรอวะ จนหมวยนั้นยอมที่จะแชร์ลงกลุ่มไป และเธอก็บอกไปว่า เธอจะแชร์ลงแค่กลุ่มเท่านั้น และให้ทุกคนนั้นอย่าแชร์ต่อไป ดูกันแค่ในกลุ่มก็พอ เผือกจึงบอกไปว่า เออ ไม่มีใครแชร์ต่อไปหรอก จะดูกันแค่ในกลุ่มเท่านั้น หลังจากที่เผือกและหมวยได้แชร์คลิปนี้ออกไป พวกเธอก็ลุกจากที่นั่ง และเหลือเพียงแค่จุกที่เธอกำลังซ้อมบาสอยู่คนเดียว โดยที่เธอไม่รู้เลย ว่าตอนนี้คลิปลับของเธอได้แพร่งพรายออกไปรอบโรงเรียนแล้ว และหมวยก็พิมพ์เข้าไปในไลน์กรุ๊ปย้ำเพื่อนๆว่า ดูกันแค่ในกรุ๊ปนะ อย่าแชร์ต่อนะ สงสารพี่เขา ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยังไง ที่คลิปแบบนี้จะไม่มีคนแชร์ต่อหลังจากนั้นคลิปที่จุกนั้นกินขี้มูกของตัวเองก็ถูกแชร์ไปว่อนโรงเรียนจนมีคนนั้นพูดถึงว่าคลิปนี้มันยิ่งกว่าคลิปโป๊อีกส่วนคนที่ไม่ชอบจุกก็บอกว่าจะแชร์คลิปนี้จนเพื่อนของเธอนั้นถามว่าจะแชร์จริงๆหรอเธอคนนี้จึงบอกว่ากูจะแชร์ก็พี่เขาอยากไม่ตอบคอมเมนต์กูเองนี่หว่าซึ่งการไม่ตอบคอมเมนต์เพียงแค่นั้นทำให้เธอคนนี้ถึงกับต้องแชร์ประจานจุกกันเลยทีเดียวแล้วก็มีคนพูดถึงว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่มาอันดับหนึ่งตอนนี้เลยเพราะว่าคนนั้นแชร์ไปทั่วโรงเรียนแล้วหลังจากนั้นวันต่อมาจุกนั้นก็มาเรียนตามปกติซึ่งเพื่อนของจุกก็นำโทรศัพท์เข้ามาให้จุกดูและถามว่าจุกนั้นเห็นคลิปหรือยังซึ่งจุกนั้นก็ไม่รู้ว่าคลิปอะไรเธอจึงหยิบมาดูแล้วก็ได้เห็นตัวเองในคลิปว่าตัวเองนั้นกินขี้มูกอยู่ซึ่งเมื่อเธอมองไปรอบๆตัวก็เห็นว่าคนที่อยู่แถวนั้นหันมามองเธอแล้วก็หัวเราะชอบใจนินทาเธอไม่เพียงแค่นั้นมีคนนำคลิปของจุกไปลงเพจ Facebook แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์อย่างสนุกสนานแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องที่จุกนั้นกินขี้มูกของตัวเองแล้วก็มีบางคนที่แคปรูปของจุกในช็อตที่น่าเกลียดที่สุดและนำไปโพสต์ต่อๆกันไปซึ่งก็มีคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ก็ช่วยแชร์คลิปนั้นว่าคนถ่ายคลิปแม่งเลวว่ะมึงกดดูดิสงสารเขาอ่ะซึ่งการแชร์แบบนี้มันไม่ได้ช่วยให้คนเห็นคลิปน้อยลงเลยแต่มันช่วยให้คนเข้ามาแชร์ต่อๆกันไปมากยิ่งกว่าเพราะว่าเพจดังที่มีชื่อว่าเพจกูไลค์คลิปเด็ดซึ่งมีคนติดตามเพจนี้มากมายได้แชร์คลิปนี้ออกไปและขึ้นแคปชั่นว่าลืมกินข้าวเย็นใช่ไหมจัดหนักกินขี้มูกสงสัยจะหิวซึ่งคลิปที่เพจนี้แชร์ออกไปก็มีคนเข้ามากดไลค์กว่า 3,000 กว่าคนคอมเมนต์กว่า 70 แชร์ออกไปกว่า 700 แล้วก็มีคนรับชมคลิปนี้กว่า 70,000 ซึ่งมันไม่พอแค่นั้นเพราะว่าหลังจากนั้นมันก็ยังมีคนแชร์ต่อๆกันไปอีกซึ่งเมื่อคลิปมีคนแชร์กันไปมากมายจนมีบางคนที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์คลิปวิดีโอเถื่อนก็นำคลิปของจุกนั้นไปลงในเว็บของตัวเองด้วยและเพจรูปภาพที่ชอบตัดต่อภาพแบบเกรียนๆอย่างเพจเทพ Photoshop ก็แคปรูปของจุกและเอามาลงเพจและบอกว่าช่วยตัดต่อให้ขี้มูกนั้นมีรสชาติหลากหลายหน่อยครับซึ่งหลังจากนั้นในวันที่จุกนั้นมาเรียนตามปกติเธอก็พบว่าที่โต๊ะเรียนของเธอมีคนนำขี้มูกของใครไม่รู้มาป้ายไว้ตามโต๊ะของเธอมีทั้งแบบน้ำและแบบเป็นก้อนๆแล้วก็มาเขียนข้อความติดเป็นรสชาติต่างๆทั้งรสชาเขียวรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตรสทุเรียนและรสน้ำผึ้งมะนาวซึ่งจุกเมื่อเห็นเข้าเธอก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเธอจำใจต้องนำกระดาษทิชชู่มาเพื่อเก็บขี้มูกพวกนั้นออกจากโต๊ะของเธอซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าขยะแขยงมากเมื่อคลิปของเธอถูกแชร์ไปว่อนเน็ตทำให้แฟนของจุกนั้นรับไม่ได้แล้วก็มาบอกเลิกจุกซึ่งจุกนั้นก็พยายามง้องอนเขาแต่เขานั้นบอกว่าเขานั้นรับไม่ได้จริงๆแล้วก็เดินหนีจุกไปซึ่งจุกนั้นก็เสียใจมากจนเธอถึงกับร้องไห้ออกมา ซึ่งขณะนั้นหมวยคนที่แชร์คลิปของจุกก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เธอก็ไม่ได้สะทกสะท้านแต่อย่างใดหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นจุกมาโรงเรียนอีกเพราะเธอนั้นได้ลาออกจากโรงเรียนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพอรับไม่ได้กับการที่เธอนั้นถูกบูลลี่จากคนทั้งโรงเรียนจุกได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวของเธอว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าใจแต่เราไม่ไหวแล้วจริงๆซึ่งเธอโพสต์แบบนั้นไปสำหรับคนที่เข้าใจเธอจริงๆแต่ไม่ได้หมายถึงคนทั้งหลายที่บูลลี่เธอหลังจากนั้นหมวยและเผือกก็มานั่งตรงเก้าอี้ตัวเดิมริมสนามบาสแต่วันนี้ไม่มีจุกมาซ้อมบาสอยู่ตรงนี้แล้วเผือกจึงบอกกับหมวยไปว่าพี่เขาถึงกับขั้นลาออกจากโรงเรียนเลยเหรอวะมันไม่เกินไปหน่อยหรอถ้าทนทนเอาสักหน่อยเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ลืมไปหมดแล้วและเรื่องราวก็ตัดมาที่จุกหลังจากที่เธอลาออกจากโรงเรียนเดิมไปสมัครเข้าโรงเรียนใหม่และเธอก็มาเรียนตามปกติแต่เธอนั้นก็หนีสิ่งที่เธอนั้นเคยเจอไม่ได้เพราะว่าโต๊ะเรียนของเธอยังมีคนนำน้ำมูกที่เป็นสีเหลืองๆมาป้ายไว้ที่โต๊ะของเธอแล้วก็เขียนข้อความว่ารถลิ้นจีซึ่งจุกไม่ได้เห็นแบบนั้นเธอก็คิดว่าเธอนั้นหนีมันไปไม่พ้นจริงๆและด้วยความเสียใจของเธอเธอจึงเสียน้ำตาและร้องไห้ออกมาสิ่งที่จุกนั้นโดนมันสมควรแล้วใช่ไหมกับคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่ถูกนำคลิปไปปล่อยจนได้ถูกบูลลี่จนชีวิตของเธอต้องพังแบบนี้เผือกจึงบอกกับหมวยไปว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นฝีมือของหมวยนั่นแหละที่เอาคลิปนั้นไปปล่อยหมวยจึงบอกว่าเธอก็แค่แชร์ลงไปในกลุ่มเท่านั้นแต่พวกมึงต่างหากที่แชร์ออกไปแล้วก็คอมเมนต์อย่างสนุกสนานเองและเรื่องราวหนังสั้น Thank you for sharing ก็ได้จบลงซึ่งตอนท้ายของหนังสั้นนี้นะครับเขาก็ได้บอกว่าขอบคุณที่ช่วยกันแชร์และแบ่งปันเรื่องราวสนุกร่วมกันขอบคุณที่ช่วยให้ชีวิตของคนคนหนึ่งเปลี่ยนไปซึ่งนั่นก็หมายถึงชีวิตของจุกนั่นเองที่เธอนั้นถูกแชร์คลิปไปอย่างสนุกสนานจนทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปจากที่เธอนั้นกำลังมีชีวิตที่ดีและกำลังจะได้ไปลงแข่งบาสเป็นตัวแทนของโรงเรียนแต่กลับต้องย้ายออกจากโรงเรียนเพราะเรื่องที่เธอนั้นไม่ได้ผิดเลยหลายๆคนอาจจะมองว่าคนผิดอย่างหมวยและเผือกพวกเธอไม่มีบทลงโทษอะไรเลยใช่ไหมซึ่งตัวหนังสั้นนั้นนะครับเขาก็ไม่ได้จบแบบค้างคาแบบนี้แต่เขาได้ทำตอนจบอีกแบบหนึ่งให้ทุกคนได้ดูว่าถ้าเรื่องราวมันไม่เป็นอย่างในตอนแรกมันจะเป็นอย่างไรต่อไปซึ่งตอนจบอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นในตอนที่เผือกพยายามอ้อนวอนขอคลิปขอให้หมวยนั้นแชร์คลิปลงไปในกลุ่มแต่หมวยเธอก็นั่งนิ่งไปและคิดในใจว่าเผือกนี่มันเผือกจริงๆเลยนะซึ่งเผือกนั้นเธอก็เลิกที่พยายามจะคะยั้นคะยอและเธอก็บอกกับหมวยไปว่าถ้าหมวยจะไม่แชร์ก็ไม่ต้องแชร์ก็ได้และเธอก็ลุกจากที่นั่งและเดินหนีหมวยไปซึ่งหมวยเธอก็ยังนั่งดูจุกที่กำลังซ้อมบาสอยู่และหมวยเธอก็นั่งเล่นมือถือของเธอต่อไปหลังจากที่จุกนั้นซ้อมบาสเสร็จเธอก็มานั่งดื่มน้ำด้วยความเหน็ดเหนื่อยและเธอก็หยิบองุ่นที่อยู่ในกระเป๋าของตัวเองขึ้นมากินซึ่งขณะนั้นเธอก็มองเห็นหมวยที่นั่งเล่นอยู่ขอบสนามเธอจึงตะโกนเรียกหมวยและบอกกับหมวยว่าให้มากินองุ่นด้วยกันซึ่งหมวยนั้นก็เดินมา และเธอก็หยิบกินเพียงลูกเดียวเท่านั้น จุกจึงบอกไปว่าหยิบไปเยอะๆเลย หมวยจึงบอกว่าไม่เป็นไร หนูกินแค่อันเดียวก็พอ ซึ่งจุกนั้นก็ยิ้มด้วยความสุขใจที่เธอได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับหมวย และหมวย เธอก็มองจุกที่จุกนั้นยิ้มอย่างมีความสุขอยู่ และเธอก็บอกกับจุกไปว่าเดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนนะ แล้วก็ขอบคุณจุกสำหรับองุ่น หลังจากนั้นหมวยก็เดินออกไป และเธอก็คิดในใจว่า แม่งทำไมเป็นคนดีจังวะ อ่ะ ให้มันเป็นแบบนี้ก็ได้ หลังจากนั้นเธอก็หยิบมือถือของตัวเองขึ้นมา และกดลบคลิปจุกในมือถือของเธอออก และก็เดินจากไป ซึ่งนี่เป็นตอนจบอีกแบบหนึ่งของหนังสั้นเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหมวยนั้นเลือกที่จะไม่แชร์ ชีวิตของจุกจะยังคงดำเนินต่อไป และยังคงจะได้ไปเป็นนักกีฬาบาสที่ได้แข่งขันเป็นตัวแทนของโรงเรียน และชีวิตของเธอก็จะไม่ต้องพัง ไม่ต้องย้ายโรงเรียนออกไป และหนังสั้นก็ได้ทิ้งท้ายข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณที่ไม่แชร์ โลกออนไลน์มีผลต่อชีวิตของใครหลายคนมากกว่าที่คุณคิด หยุดดู หยุดแชร์ หยุดรังแกกันบนโลกออนไลน์ และหนังสั้น Thank you for sharing ก็ได้จบลง ซึ่งตอนจบที่ 2 นี้ ถือว่าเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คนเรานั้นแชร์ออกไปและคอมเมนต์อย่างสนุกปาก มันได้ทำลายชีวิตของใครบางคนไป โดยที่พวกเขานั้นแทบจะไม่รู้ตัวเลย เพียงแค่แชร์ออกไป และคอมเมนต์ในสิ่งที่พวกเขานั้นคิดว่าคนทั่วไปนั้นไม่น่าจะทำหรอกกับการกินขี้มูกแบบนั้น แต่ใครจะไปรู้ว่าการที่จุกนั้นนั่งอยู่คนเดียว จะมีคนมาถ่ายคลิป ซึ่งนั่นถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของจุกเลยก็ว่าได้ ซึ่งจุกก็สามารถที่จะฟ้องร้องคนที่แชร์ออกไปได้ และคอมเมนต์ต่อว่าเธอ แต่เธอก็เลือกที่หนีปัญหานั้นออกไป แต่สุดท้ายตอนจบก็ได้มาเปลี่ยนให้เราได้ดูนะครับผมว่าถ้าเรื่องราวมันย้อนกลับไปได้ ถ้าวันนั้นเผือกไม่พยายามขอร้องให้เป็นคนแชร์ลงกลุ่ม เรื่องราวมันจะไม่เกิดขึ้น และก็จะเลือกที่ลบคลิปนั้นทิ้งไป และทุกคนก็จะอยู่อย่างสงบสุข และพวกคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับหนังสั้นเรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป